สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมธนบูรณ์เพชรรัตน์หรือช่างสำลี ซึ่งห่างหายจากการส่งคลิปวิดีโอการโพสต์ บน เฟซบุ๊ก หรือแม้กระทั่งในไลน์ต่างๆ ก็ไม่ได้โพสต์ ความคืบหน้าเคลื่อนไหว การทำงานต่างๆ เพราะติดที่ว่าช่วงโควิด นะครับ เราก็ งด ไม่ได้ทำการเผยแพร่ สื่อสาธารณะ สื่อของผมเป็นสื่อสาธารณะชมได้ทุกเพศทุกวัย นะครับ ไม่มีพิษ ไม่มีภัย หลังจากที่เงียบหายไปนาน จากการเลี้ยงชันโรงก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ แต่ว่าปัญหาการจำหน่ายช่วงโควิด ก็จะยากนิดนึง แต่ จริงๆแล้วชันโรงเนี่ยเมื่อเราได้น้ำผึ้งมานะครับ ของผมเนี่ยไม่พอขาย <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ มีคนสั่งจองทั้งหมดเลย แต่ ที่หายไป ไม่ได้หายไปเฉยๆนะครับ ผมได้มาซุ่ม หรือว่ามาวิจัยวิเคราะห์ การทำผลไม้ โดยไม่พึ่งพาสารเคมี ซึ่งเป็นเรื่องที่ เมื่อเราได้คุย กับเพื่อนเกษตรเพื่อนชาวสวนด้วยกัน ทุกคนต่างส่ายหัว แล้วก็ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครสนใจ ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับชีวิตของเจ้าของสวนเองก็คือ ชีวิตเรา และชีวิตของ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่รอบข้างคือระบบนิเวศ รวมถึง บุคคล รอบข้าง บริเวณสวนเรานะครับ ซึ่งเขาอาจจะได้ผลกระทบโดยที่เขาไม่ได้มีทุเรียนแม้แต่น้อย แต่สารเคมีเนี่ยร่องรอยไป นะครับ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องวาระแห่งโลกนะครับ ไม่ใช่วาระแห่งชาติ นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมุ่งเน้น เรื่องความปลอดภัยใน ชีวิต และสภาพสิ่งแวดล้อม วันนี้จะพามาชม ทุเรียนนะครับ ของผมเองที่ปลูกไว้ในแปลงเนี้ยประมาณ ร้อยกว่าต้นนะครับ ทั้งเล็ก และใหญ่ โดยการทำการเกษตรของผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมได้ศึกษาและค้นคว้าวิธีที่จะทำทุเรียน โดยไม่พ่นยาฆ่าแมลงแม้แต่น้อย นะครับ เราใช้กลุ่ม อินทรีย์ชีวภาพ สร้างความแข็งแรง ให้ต้นพืช นะครับเพื่อ ให้แมลงเนี่ยมากัดกิน แทะเล็ม ได้ยากและก็ไม่อร่อย อ่าเมื่อมันไม่อร่อยปั๊บเนี่ยแมลงเนี่ยมันก็ไม่มากินนะครับหรือกินก็กินเป็นจำนวนน้อย นิดๆหน่อยๆก็ไม่สร้างความเสียหายให้กับเรา ถ้ามีหนอน มากินเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ต้องตกใจ ใบแหว่งนิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องตกใจนะครับอาทิเช่นอย่างนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าทุเรียนต้นนี้มีใบเป็นเป็นแสนๆใบ นะครับแหว่งสักร้อยมันไม่น่าจะมีปัญหานะครับกับไม่มีผลกระทบกับการติดดอกออกผลนะครับ นี่จะให้ชม นะครับว่า ทั้งทุเรียนเล็ก และทุเรียนใหญ่ที่ให้ผลผลิตนะครับนะทุเรียน ที่เห็นในภาพนี้ก็น่าจะ เดี๋ยวนะผมนับก่อนนะ เจ็ดปีนะครับหกเจ็ดปีที่ผมปลูกนะครับ แต่ละต้นเนี่ยผมจะปลูกไม่พร้อมกันนะครับ นะเป็นเป็นรุ่นรุ่นนะครับ แต่รวมแล้วก็ร้อยกว่าต้นนะครับ อันนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ และก็ทำใบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ จากการทำใบที่หนึ่ง ไม่ได้พ่นยาแม้แต่น้อยนะครับครั้งเดียวก็ไม่ได้พ่นเลยนะครับ ครั้งเดียวก็ไม่พ่นเลย มาดูต้นนะครับแล้วให้เทียบกันว่า กับแปลงที่พ่นยา หรือว่าพ่นสารเคมีเป็นอาจิน ในการเจริญเติบโตสมบูรณ์ของทุเรียนเนี่ย ของใคร จะดีกว่ากัน อของใครจะสวยกว่ากัน นะครับและการทนต่อโรค ต่อแมลง ต่อศัตรูพืช ขณะที่เราไม่ได้ประคบประงม นะครับคือเราไม่พ่นยา ไม่พ่นยาคือเห็นใบอ่อนก็ไม่พ่น นะครับไม่พ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ให้พืชสร้างความแข็งแรง โดยใช้กลุ่มสารอินทรีย์ ที่เราได้ศึกษามานะครับ ก็มี ไม่กี่ตัวนะครับซึ่งจะทำให้ ไปเปลี่ยนโครงสร้างกลิ่นของน้ำเลี้ยง ให้แมลงเนี่ยไม่ชอบนะครับและก็กลิ่น ที่มนุษย์ชอบที่พ่นลงไปแต่แมลงไม่ชอบ แต่ไม่ใช่ สารเคมีเท่านั้นนะครับ ส่วนปุ๋ย เรายังคงใช้ปุ๋ยเคมีในจำนวนน้อยมากนะครับ เนี่ยตั้งแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วก็ทำใบ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปครั้งเดียวนะครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้ใส่แค่ ครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะครับ ไม่เคยใส่เยอะนะครับจะเห็นได้ว่า ต้นทุเรียนเนี่ยมีความสมบูรณ์ แข็งแรง ตามกระบวนการธรรมชาติมีอัตราการขยายของลำต้น มีใบที่ใบที่ใหญ่ เขียวเข้มนะครับ แล้วก็สามารถ ปรุงอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็ ดูจากใบเรารู้ได้เลยว่า มีการสะสมอาหารเข้าไปที่ใบ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพ่นนะครับ อ่า เขาเรียกว่าธาตุรองธาตุเสริม นะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับรองเสริมเนี่ยเราไม่ได้พ่น นะครับ อ่าแต่เราเห็นได้ว่าเรามีกระบวนการวิธีการทำให้พืชเนี่ย ดูดเอาธาตุอาหารในดินขึ้นมาใช้ ให้อย่างเหมาะสมนะครับไม่ให้เหลือตกค้างในดิน ส่วนทางดินเราจะเติมด้วย กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่มีชื่อเรียกว่า อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม เพื่อให้ มีสิ่งชีวิต ในโครงสร้างของ อี เอ็ม ของ เอ็มโร นะครับซึ่งเป็นของประเทศญี่ปุ่น โดยศาสตราจารย์เทรุโอะฮิงะนะครับจะมีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย จะ อ อยู่บนผิวดินเขาเรียกโฟโต้นะครับมันจะสังเคราะห์แสงนั้นเขาจะทำงานบนผิวดิน อ่าสังเคราะห์แสง ถึงว่า อากาศแห้งแล้งก็ไม่ตายเพราะเขาทนอุณหภูมิความร้อนได้ถึงสองร้อยองศานะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่ม กลุ่มยีสต์ อ่ากลุ่มยีสต์เนี่ยกลุ่มเล็กติกย่อยสลาย พืชเนี่ยฮะให้ให้ให้เป็นปุ๋ยเป็นประโยชน์กับต้นไม้ต่อไปนะครับมีสามกลุ่มด้วยกันอีกกลุ่มเนี่ยจะมุดลงไปทำงานในดิน นะครับไปทำงานในดินอันนี้กลัวแดด อ่าเมื่อเราปล่อยออกไปแล้วเนี่ยเขาจะลงไปทำงานในดิน อ่าอันนี้เรื่องของรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวจะ มีโอกาสก็จะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับยาวขณะนี้เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วเนี่ยเราไม่สามารถ จะเอาไปโพสต์ในไลน์หรือว่าส่งต่อในไลน์ได้มีวิธีเดียวก็คือจะต้องส่งไปที่ช่องของผมเองที่ YouTube นะครับ มีชื่อว่ามีชื่อช่องว่าช่างชนบท อ่าใส่เสื้อสีม่วงนะครับตอนนี้ช่างชนบทดันมีซ้ำอีกหนึ่งช่อง โอกาสหน้าน่าจะต้องเปลี่ยน <laughs> ชื่อช่องใหม่นะครับ เออนะครับเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นี่ก็ให้ชมนะครับว่าทุเรียนผมเนี่ยไม่ได้พ่นยาเลยนะครับไม่พ่นยาเลย นะครับก็อยู่ได้นะครับ ขณะที่กำลังปริใบอ่อน อ่าไปดูต้นที่ปริใบอ่อนนะครับ อ่า มีไหมแมลงมากัดกิน นี่คือปริใบอ่อนนะครับ ก็ไม่ได้พ่นยาเช่นเดียวกันนะครับไม่พ่นเลยแม้แต่น้อยนะครับ ไม่พ่นเลยนะครับ แสงตอนนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็ ชมนะครับ ทั้งสูงทั้งต่ำลำกิ่งแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะพาไปดูต้นที่ เป็นทุเรียนเล็กนะครับที่ ก็ไม่พ่นเหมือนกันเพราะทั้งแปลงแม้แต่มังคุดที่เพิ่งออกใบอ่อนมา ก็ไม่เคยพ่นยาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนั้นผม จะบอกว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้องลดละเลิก สารเคมีซึ่งมันเป็นสิ่งที่อันตราย กับเรากับลูกกับหลานของเรา และสิ่งมีชีวิตที่เป็นมีความสำคัญกับระบบนิเวศอาทิเช่นผึ้งชันโรง ผึ้งโพรงผึ้งต่างๆที่จะมาผสมเกสรให้เราหรือว่าถ่ายละอองเกสร นะครับ ให้กับ พืชพันธุ์ที่เช่นว่าเงาะเนี่ยผึ้ง ชันโรงกับผึ้งโพรงผึ้งพันธุ์หรือว่าผึ้งหลวงจะมีความสำคัญ เพราะเขาจะผสมเกสรให้เราหรือว่าถ่ายละอองเกสรในตอนกลางวันนะครับ อันนี้จะพาไปชมทุเรียนเล็กนะครับว่า ทุเรียนที่ไม่ได้พ่นยา เป็นยังไง นะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ค่อยๆเดินต้อง จับกล้องดีนิดนึงมันจะสั่นนะครับ นะฮะ นี่ดูเลยนะครับ สามารถนำคลิปของผมเนี่ยไปเผยแพร่ได้นะครับ แต่อย่าได้หวังประโยชน์นะครับ คือเผยแพร่ได้แต่อย่าได้หวังเอาไปหวังประโยชน์เพื่อขายสินค้านะครับอันนี้เป็นการทำงานที่ทำจริง ทดลองจริง แล้วก็สำเร็จผลจริงว่า เราไม่พ่นยาเลย ทุเรียนจะอยู่ได้ไหม ทุกคนบอกอยู่ไม่ได้ หันไปพึ่ง ยาฆ่าแมลงเหมือนเดิม แต่ผม อืมเราก็ต้องวัดกันที่ใจนะครับว่าคุณ จะหยุดได้ไหม ในขณะนี้ทุเรียนคุณรัดหรือว่าแตกใบอ่อนขนาดนี้ แล้วไม่พ่นยา อยู่ที่เจ้าของสวน อยู่ที่ดุลพินิจ อยู่ที่ ความตั้งใจ อันนี้เรื่องใหญ่ว่าคุณ กล้าจะเปลี่ยนไหม มันเปรียบเสมือน พลิกฟ้าด้วยฝ่ามือ จากครั้งที่เคยใช้ยาฆ่าแมลงเป็นอาจิน แล้วอยู่ๆไม่ใช้เลย ไม่ใช้เลยนะครับ หลายคนก็ถามจะอยู่ได้ยังไง อยู่ได้จริงหรือ มีหลายคนถามว่า จะอยู่ได้สักเท่าไหร่ อันนี้ ให้ ต้นทุเรียน ของผมเนี่ย ตอบแทนแล้วกันนะครับว่า มันอยู่ได้ไหม จริงไหม ไม่พ่นยาเลย อ่าข้างๆเขาก็พ่นกันแต่ทำไมของเราไม่พ่น มันอยู่ได้ไหม อันนี้นะครับให้ดูนะครับ ไม่พ่นยาเลย แล้วปุ๋ยเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะบอก เดี๋ยวจะหาว่า คุยนะครับคือประหยัดมาก ทุเรียนแปดปีเก้าปีอย่างที่เห็นในรูปขณะนี้นะครับผมใส่ปุ๋ยต้นละครึ่งกิโล ครึ่งกิโลเนี่ย เป็นปุ๋ยเคมี สูตรสิบหกนะครับ ครึ่งกิโลเท่านั้นนะเพราะเราต้องการ ให้ใบที่หนึ่งเนี่ยกระชากออกมาเต็มที่ใหญ่สมบูรณ์เต็มที่ แล้วในหนึ่งปี ใส่ปุ๋ยสิบหก ครั้งเดียวครับ นอกนั้นจะเป็น อินทรีย์เคมี สูตรต่ำๆเราไม่ใส่ปุ๋ยสูตรสูงนะครับ เราไม่ใส่ปุ๋ยสูตรสูงเพื่อไม่ให้ต้นไม้เนี่ยป่วย อ่อนแอ แล้วก็อวบอันแบบว่า อ่อนแอ เราฝึกให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมีความแข็งแรง ตามธรรมชาติเจอกับแมลงบ้าง เจอกับหนอนบ้าง เจอกับ เชื้อราบ้าง แต่เรามีวิธีการทำกิ่งให้โปร่งให้โล่งภายใน ให้แสงแดดเนี่ยลอดผ่านได้ ฉะนั้น ก่อนที่ทุกคนจะคิดจะตัดสินใจ ขอให้ปรึกษากับผมก่อนได้นะครับถ้าหากว่ามีแนวทางตรงกันที่จะพิทักษ์โลกพิทักษ์ชีวิตลูกหลานของเรา และก็อนาคตต่อไปผมคิดว่า เรื่องของ ผลไม้ต่างๆที่มนุษย์ จะเอาเข้าสู่ปากเขาจะเน้นเรื่อง สารเคมีตกค้างเป็นหลัก นะครับนั้นใครที่ เริ่มตื่นตัวเห็นความสำคัญ เราไม่ว่า หลายท่านก็คิด อยากจะ เลิกใช้เคมีเหมือนกันแต่ไม่สามารถที่จะควบคุม ศัตรูพืชควบคุมโรคได้ ความคิดนั้นก็จะดับวูบไป นะครับเพราะว่าการศึกษาเรียนรู้ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน แต่ถ้าให้ศึกษาให้รอบคอบให้รอบด้าน เรียนรู้จริงๆคุณจะสามารถ ทำได้และชีวิตคุณจะปลอดภัย ชีวิต มนุษย์โลกก็ปลอดภัย สภาพแวดล้อม ก็ปลอดภัยดี อากาศที่เราจะหายใจเข้าไป จะโล่งจะสะอาด ชื่นใจเมื่อเวลาเข้ามาในสวนเราสามารถหายใจได้เต็มปอดเพราะสวนเรา ไม่มีสารเคมีนะครับเพราะนั้นแล้วนี่คือเรื่อง ราวที่อยากจะถ่ายทอด ให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมถึง ผู้ที่ กำลัง ทำการ สนใจแล้วก็อยากจะซื้อ อทุเรียนหรือว่าผลไม้ที่เป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ถ้า พูดกันในหลักความจริง คำว่าอินทรีย์ก็คือไม่มีเคมีแต่คำว่า ปลอดสารเคมี ปลอดสารพิษเราทำไม่ได้ครับ เราไม่สามารถควบคุมสารพิษที่ลอยมาในอากาศได้อาจจะมีปะปนบ้าง แต่ รับรองได้ว่าในแปลงเรานั้นไม่มี อ่า ปลอดสารพิษคุณต้องกางมุ้งครับไม่ให้ แม้แต่แมลงตัวเดียวมา ไต่ตอมอันนั้นซึ่งเป็นโจทย์ที่ที่ยากแล้วไม่สามารถจะทำในไม้ผลขนาดใหญ่ได้ ผมมองว่าน่าจะทำกับ พืชผักได้นะครับ นี่ก็ให้ชมว่า ขณะที่ ออกใบอ่อนนะครับ นะครับเนี่ยเดินไปเรื่อยๆชักเมื่อยขาแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็จะต้อง พักวิดีโอก่อนนะครับเพราะว่าความยาวเยอะมาก ผู้ที่เปิดมาแล้วก็ชม อาจจะ ไม่อยากดู ไม่สนใจ ก็ไม่ว่ากันครับแต่เมื่อไรที่ท่านสนใจ แล้วก็ไม่มีทางออก คิดไม่ออกว่า เราจะละ เลิกใช้สารเคมีได้อย่างไร ก็โทรมาหาผมได้นะครับ เบอร์ที่แปะไว้บนเพจ นั่นก็คือ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม สอง หนึ่ง สี่ สี่ หก นะครับ ปรึกษาว่า ช่างสามครับ ทำยังไง ถึงเราจะเริ่มต้น ทำทุเรียนโดยไม่พ่นยาเลยได้ วิธีที่จะทำ ครั้งแรกเลยคือเรา ปรับปรุงดินของเราให้ ดี ปรับปรุงต้นไม้ ให้แข็งแรง เมื่อเรามั่นใจว่าดินเราดี นะครับโปร่งร่วนซุย แล้วก็ ต้นไม้เรามีความแข็งแรงระดับหนึ่ง ทุบเลยครับเลิกใช้สารเคมี เลิกใช้ยาฆ่าแมลง เลิกใช้ยา ฆ่าเชื้อราต่างๆ เพราะมีอุปกรณ์ที่เป็นอินทรีย์เนี่ยควบคุม เชื้อราเชื้อโรคเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับแต่ว่า ไม่มีใครได้ศึกษา แล้วก็ ใช้กันจริงๆนะครับ มีแต่ว่า หันซ้ายไม่เจออะไรหันขวาไม่เจออะไรก็หันกลับมายาเคมีเหมือนเดิม ถามว่าทุเรียนผมมีป่วยไหมมี นะครับมีป่วยแต่ว่า เรา ก็ต้องทำใจ เพราะว่าเรา มาดูอีกทีเนี่ยช้าไปแล้วแล้วเราก็ทำการ วิเคราะห์เจาะลึกว่าระหว่างถ้าเราไม่ ไม่ไม่เปิดเปลือกรักษา นะครับ มันจะหายไหม ผลปรากฏว่า ไม่หายครับแต่ไม่ตาย ในขณะที่เราเปิดเปลือกแล้วเอาปูนกินหมากเนี่ยไปทาแค่นั้นนะครับมันสกัดแล้วก็หยุดยั้งได้ ระดับหนึ่ง แต่เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ อ่าไอ้โรคที่เกิดเนี่ย ยัง หานักวิชาการที่ไหนมาตอบผมไม่ได้นะครับว่ามันเป็นโรคอะไร มันไม่ใช่ฟิวซาเรียม ไม่ใช่ท็อปเทล่า นะไม่ใช่ฟิวซาเรียมแล้วก็ไม่ใช่ท็อปเทล่า มันเป็นจุดจุดจุดเหมือนคนเป็นมะเร็งอยู่ในลำต้นมันจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เน่า <laughs> ไม่เน่าไม่เหม็น ออกน้ำหน่อยๆแต่มันจะลามไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดซึ่ง ถ้าหากว่าเรารักษาไม่ไหวจริงแล้วก็คงจะต้อง ล้มทิ้งปลูกใหม่เร็วกว่านะครับดีกว่าแต่ถ้าเราได้ลอง เต็มที่แล้วว่าเราทำเต็มที่แล้วครับ ก็คืออยากให้ต้นไม้หายเพราะปลูกมาต้นหนึ่งใช้เวลานาน นะครับ อยากให้ต้นไม้หาย ก็ไม่เป็นไรก็รักษากันต่อไป แต่เมื่อเห็นท่าไม่ดีอย่าไว้นะครับเสียเวลา <laughs> ค่อน <laughs> ค่อน ค่อนเลยอาจจะลกๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว โอ้รู้สึกว่าจะจะเมื่อยแล้วนะครับวันนี้แดดร้อนด้วยนะครับ เราก็ให้ชมทุเรียนของผมที่ คือไม่เคยพ่น ยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ให้ชมดู ผมก็ไม่ ไม่ได้ให้ทุกคนได้ เชื่อนะครับ จนกว่าจะมาสัมผัสกับของจริง แล้วก็ บางคนที่ดูรูปดูคลิปอาจจะ เชื่อเพราะว่ามีความสนิทกันคุ้นกันหรือว่า เคยทำงานร่วมกันมารู้ว่าผมเป็นคนยังไงพูดยังไงก็คืออย่างนั้น แต่ท่านที่ เพิ่งมาชม แล้วก็ ไม่เชื่อ ก็เราก็ไม่บังคับนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรต้องขออภัย แต่ว่าเราได้ดำเนินการกระบวนการตาม ความเป็นจริงที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นคือไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลย นะครับไม่พ่นเลยแม้แต่น้อย ทำให้ เวลาที่เรา ทำงานเนี่ยโห ปลอดโปร่งครับเวลาอยู่ในสวนเนี่ยเหมือนอยู่ริมทะเลถ้าลมโยกมาเย็นดี แต่ถ้าเราพ่นยาฆ่าแมลงเนี่ย <sighs> อากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็มีแต่สารพิษ นะครับ นั้น ยังมีแนวความคิดอีกอย่างหนึ่งถ้าเราพ่นยาทุเรียนปั๊บเนี่ย พืชสวนครัวของเราที่ปลูกไว้ นะครับใต้โคนทุเรียนบ้าง นะครับใต้โคนมังคุดบ้างอยู่ใกล้ๆกันมันไม่ได้กินเลยนะครับ ไม่ได้กินเลยเพราะว่าทุเรียนเนี่ย ถ้าจะเอาจริงนะบางสวนเนี่ยเจ็ดวันครั้งพ่นยา บางสวนก็สิบวันครั้งก็พ่นยา ถามว่าคุณปลูกพริกสักต้นหนึ่งอยู่ใต้ต้นทุเรียนมีโอกาสให้กินไหมครับ คุณมีโอกาสได้กิน สิบเจ็ดวันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคมีเนี่ยยังไม่ ยังไม่จางเลยนะครับ นะยังไม่หมดฤทธิ์นะครับยังมีตกค้างโอ้เยอะเลย นะครับ นั้น เราจะเห็นได้ว่า พี่น้องชาวไทยของเราทุกวันเนี่ยป่วย เยอะเลยนะครับป่วยเยอะเลย อขออนุญาตนะครับ ผมจะต้องขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ประมาณยี่สิบสองนาที นะครับก็ให้ดู มันจะยาวแล้วก็เกรงใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ โอกาสหน้าผมจะนำเสนอความคืบหน้า ในตอนที่ เรา อ่า เอาดอกนะครับและเอาผลโดยไม่พ่นยา <laughs> โจทย์ท้าทายแล้วครับ เอาดอกและเอาผลโดยไม่พ่นยาเลยจะอยู่ได้ไหม อยู่ยังไง ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ ส่วนภาพนิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายแปะโพสต์ไว้ที่ หน้า เฟซบุ๊ก นะครับชันโรงจันทร์ชันโรงไทย ใครที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้การแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดภัย ไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลง ในคลิปนี้ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นแรงใจให้การสนับสนุน และทุกท่านที่ติดตามขอให้ทุกท่าน มีความสุข นะครับ อยู่เย็นเป็นสุข สมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ